และนี่ก็คือเครื่อง Nintendo Switch 2 ของผมนะครับผมที่ ผมซื้อมาสำหรับใครเห็นเฮ้ยพี่ทำไมเห็นลายมันหวานแหววเหลือเกินจากคลิปไก่ย่างที่ผมทำไปนะครับผมบอกเลยครับว่า เคสนี้ ไม่ใช่ผมซื้อมานะเป็นแฟนผมซื้อมาครับผมแอดมินยูกินะเขาซื้อมาซึ่งเคสของผม ตอนแรกมีการกระแทกแบบว่าขึงขังปึงปังแบบว่า แบบสมชายนะครับน่าดูเลยนะแต่พอดีว่าแฟนเขาอยากได้เคส captor Sakura คุณ มันน่ารักอ่ะมันก็เลยต้องตามใจเขาซื้อมาครับผมนี่ โอ้โห มีทั้งแบบว่าตัวจอยนะของตัวจอยนะครับแล้วก็ไปที่ตัวเครื่องนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ สดใสน่ารักมากนะและมีที่จริงมันมีลายหนึ่งที่ผมอยากได้มากคือลาย EVA 01 นะครับ พอดีว่ามันมีเคสนี้ก่อนแล้วไงแฟนผมซื้อเคสนี้มาก่อนแล้วไงไม่งั้นผมใส่ EVA 01 ไปแล้ว ดูใส่ซะหวานแหววเลย Card captor Sakura สุดน่ารักนะ สำหรับใครที่สนใจฮะสาวๆคนไหนที่ซื้อเครื่อง Nintendo Switch 2 ไว้เพื่อรอเล่น Animal Crossing นะครับ ก็อยากได้เคสลายนี้ ผมปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปตำกันได้เลยครับ